อุปถัมภ์ช่วงข่าวโดย บริษัท ที พี ไอ โพลีน จำกัด มหาชน สวัสดีค่ะ มาติดตามทันข่าวทันธรรมกับดิฉันณพวรรณ เกษมสุขค่ะ จังหวัดสระบุรีแถลงงานประเพณีตักบาตรดอกเข้าพรรษา และถวายเทียนพระราชทานประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่วัดพระพุทธบาทราชวรมหาวิหาร อำเภอพุทธบาท จังหวัดสระบุรี จัดให้มีการแถลงข่าวงานประเพณีตักบาตรดอกเข้าพรรษา และถวายเทียนพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยมีนายวิเชียรพุทธิวินยู ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกันแถลงข่าว โดยมีสื่อมวลชนร่วมงานจำนวนมากสำหรับสาระสำคัญของการแถลงข่าวในครั้งนี้ เพื่อบอกกล่าวให้ชาวไทยได้ทราบ ได้รู้จักงานประเพณีสำคัญทางพระพุทธศาสนาของชาวจังหวัดสระบุรี กับงานประเพณีตักบาตรดอกเข้าพรรษา และประเพณีล้างเท้าพระ ณดินแดนศักดิ์สิทธิ์ วัดพระพุทธบาท ทั้งนี้จังหวัดสระบุรีได้ร่วมกับวัดพระพุทธบาท ส่วนราชการ ภาคเอกชน และชาวจังหวัดสระบุรี ได้กำหนดจัดงานประเพณีตักบาตรดอกเข้าพรรษา และถวายเทียนพระราชทานระหว่างวันที่ เก้า ถึง สิบสอง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่วัดพระพุทธบาทราชวรมหาวิหาร อำเภอพุทธบาท จังหวัดสระบุรี
แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยว
ค่ะ และสำหรับประเด็นนี้นะคะ พระคุณเจ้ามีความคิดเห็นอย่างไรไปรับฟังจากพระคุณเจ้ากราบนมัสการค่ะ
เจริญพรจากเหตุการณ์ดังกล่าว ที่ได้มีการจัดกิจกรรมตักตักบาตรดอกไม้และล้างเท้าพระ นั้นถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีสำหรับ กิจกรรม อันสำคัญทางพระพุทธศาสนาคือการเข้าพรรษา และการตักบาตรดอกไม้ก็นับว่าเป็นการทำกิจกรรมอย่างหนึ่งที่ ไม่ได้มีการจารึกไว้แต่ก็เป็นการกระทำที่ทำให้ดูเป็นการมีสีสันสำหรับ งานทางพระพุทธศาสนา และก็ทำให้ประชาชนชาวพุทธศาสนาได้มารวมตัวกัน แล้วก็ได้มาพูดคุยกันและได้ได้มาทำความรู้จักกัน นั้นนับว่าเป็นการและ เป็นการจัดกิจกรรมที่เหมาะสมและควรอย่างยิ่ง ซึ่งจะทำให้พุทธศาสนิกชนได้มีการมาทำความรู้จักกัน และได้มา ฟังเทศน์ เข้าพรรษา ทำให้ได้เข้าใจลึกซึ้งใน ในธรรมของพระพุทธพระพุทธศาสนามาในระดับหนึ่ง เจริญพร
ค่ะก็ต้องขอกราบขอบพระคุณพระคุณเจ้านะคะที่มีข้อคิดดีๆค่ะสำหรับทันข่าวทันธรรมได้หมดเวลาลงแล้วกลับมาติดตามทันข่าวทันธรรมได้ใหม่ในช่วงหน้าค่ะ สนใจติดต่อโฆษณากับทาง ดับเบิลยู บี ที วี ติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก เจ็ด ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สี่